สวัสดีครับ ผมชื่อจ๋องครับ ผมทำงานอยู่ที่ Fat นะฮะ ผมทำ Fat ตั้งวันแรกนะฮะ ก็เป็นรายการวิทยุที่ เป็นตัวของตัวเองฮะ ไม่เอาใจตลาด จนใครๆก็บอกว่ามันเป็นคลื่นเด็กแนวฮะ ตัวผมเองก็มีคนชอบพูดว่าเหมือนผมเป็นหัวหน้าเด็กแนว ไม่ก็เป็นเด็กแนวรุ่นหนึ่ง บางทีก็เลยเถิดบอกว่าผมเป็นบุพการีของเด็กแนว ผมแก่แล้วนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าผมไม่แก่ขนาดนั้น ที่สำคัญคือผมไม่ทราบว่าเด็กแนวแปลว่าอะไรด้วยซ้ำฮะ แต่ที่แน่ๆผมไม่ได้พูดเรื่องแฟตนะครับวันนี้ นอกจากนั้นแล้วผมทำโรงหนังชื่อว่า House ครับ ก็เป็นโรงหนังที่เป็นตัวของตัวเอง ไม่ได้เอาใจตลาด จนใครๆก็บอกว่ามันเป็นโรงหนังทางเลือก ถามผมผมก็ไม่รู้ความหมายมันนะฮะ เพราะผมคิดว่าจะดูหนังอะไรสักเรื่องก็ต้องเลือกตลอดอยู่แล้วนะฮะ แต่วันนี้ผมไม่ได้พูดเรื่อง House ที่ผมจะพูดเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนนะครับ พวกคุณจะเป็นคนกลุ่มแรกในโลกที่ได้ยินมันนะฮะ ผมจะเล่าเรื่องตัวเองครับว่าทำไมผมถึงมายืนอยู่ที่นี่ ทำไมได้มานั่งทำงานแบบนี้ ความลับก็คือว่า ผมก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันครับ ผมไม่เคยคิดครับว่าวันหนึ่งผมจะเป็นเจ้าของโรงหนัง หรือว่าผมจะทำรายการวิทยุมา 20 ปีแบบนี้ ผมไม่เคยฝันแบบนี้นะครับ ผมเป็นคนมองอะไรสั้นๆ แล้วก็ มองอะไรไม่ค่อยเกินวันนี้พรุ่งนี้เท่าไหร่ ดังนั้นถ้ามาถามผมว่าผมได้เตรียมตัวแล้วก็ วางแผนเพื่อจะทำแบบนี้มาหรือเปล่า ผมตอบเลยว่าเปล่านะฮะ ผมคิดว่าจุดเปลี่ยนชีวิตของผมเนี่ยมันเริ่มตอนที่ว่าผมไปเรียนมหาลัยฮะ ผมเรียนที่นิเทศจุฬา ที่ผมได้เจอกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายๆ คน ซึ่งมันส่งผลต่อแนวทางแล้วก็จังหวะในชีวิตของผมมาก แต่ผมก็ไม่เลือกเรียนที่นี่ตามสิ่งที่วางแผนนะฮะ ผมเลือกตามผู้หญิงคนหนึ่งฮะ คือเดิมทีแล้วเนี่ยผมอยากเรียนที่ธรรมศาสตร์มากฮะ ตอนเรียนสุขุลาเนี่ยผมฝันว่าอยากเรียนธรรมศาสตร์ แล้วก็ ตั้งแต่ม.4 เนี่ยผมไปนั่งที่ท่าพระจันทร์ทุกอาทิตย์นะฮะ ไปอ่านหนังสือบ้างไปนั่งเล่นบ้าง แล้วก็ตอนปิดเทอมเนี่ยผมไปแทบทุกวัน ทำอย่างนั้นอยู่3 ปี แล้วตั้งใจว่าตอนเรียนตอนจะเลือกมหาลัยเนี่ยผมจะเลือกธรรมศาสตร์ทุกอันดับเลยฮะ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งเธอก็มาเปลี่ยนชีวิตผมฮะ เธอไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเธอเปลี่ยนฮะ คือเคยมีคนบอกไว้ครับว่า เพลงบางเพลง หนังบางเรื่อง หนังสือบางเล่มมันเปลี่ยนชีวิตเราได้ ผมเชื่อนะครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยมันคงต้องรวมถึงข่าวบันเทิงบางข่าวด้วย ตอนที่ผมกำลังนั่งกรอกใบสมัครเอนทรานซ์นะฮะกำลังจะเลือกมหาลัยเนี่ยผมบังเอิญอ่านข่าวบันเทิงข่าวหนึ่งในหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่เล่มหนึ่งฮะ บอกว่า ดาราที่ผมชื่นชอบลลิตาปัญโญภาส นามสกุลในขณะนั้นนะครับ กำลังจะเลือกเอ็นคณะนิเทศจุฬาฮะ ผมเลย ถามตัวเองวันนั้นว่า น่าเลือกป่ะฮะ ผมเลยถามตัวเองวันนั้นว่าระหว่างมหาลัยที่เรามุ่งมั่นจะเรียนมาตลอด3ปี กับคณะที่ ดาราคนนี้ชอบเนี่ยเราจะเลือกอะไร ผมถามตัวเองและตอบตัวเองภายใน3วินาทีครับ ว่าผมเลือกลลิตาครับ รู้ตัวอีกทีหนึ่งผมก็กลายเป็นเด็กนิเทศจุฬาครับแล้วก็ไม่ได้เจอหมิวนะฮะเพราะเขาไปเรียนที่อื่นนะฮะ เรื่องราวระหว่างผมกับหมิวเลยจบลงในตรงนั้นนะ โดยยังไม่ได้เริ่มต้นเลย เวลาผ่านไป10กว่าปีครับผมได้เจอหมิวฮะ และนี่คือบทสนทนาในวันนั้นที่เราได้คุยกันครับ ตามนั้นครับ อ่านจบแล้วครับเชิญครับ ผมไม่สามารถดัดเสียงเป็นผู้หญิงครับผมจึงไม่อ่านนะครับ อ่านได้พร้อมเพรียงกันมาก นี่คือสิ่งที่ผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็มาเลือกเล่าให้คนเป็นพันเป็นพันฟัง บ้าหรือเปล่าคุณอาจจะถามว่าแล้วมาเล่าให้ฟังทำไมฮะ จริงๆแล้วมันก็ผมก็จะบอกว่า ชีวิตเราบางทีมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเสมอไปฮะ คือถ้าวันนั้นผมไม่ได้บังเอิญอ่านข่าวบันเทิงข่าวนั้น วันนี้ผมอาจจะเป็นปลัดอำเภออยู่ที่ไหนสักแห่งก็ได้ฮะ ไม่มีใครรู้ครับผมก็ไม่รู้แต่ที่ผมรู้แน่ๆคือว่า ถ้าเราเชื่อหรือเรารู้ว่าเราอยากทำอะไรสักอย่างแล้วเราคิดว่ามันดีเนี่ยผมคิดว่า ก็ทำเลยครับ ทำแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ในสายตาใครนะ ทำโดยแค่เรารู้ว่ามันสำคัญสำหรับเราก็พอ ทำในสิ่งที่เราเชื่อ บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไร้สาระที่สุดแบบนี้ก็ได้นะ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ทำไหมฮะแม้ว่าผลมันจะออกมาเป็นอีกทางหนึ่งไม่ใช่ทางที่เราคิดแต่อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดีเสมอฮะ ผมต้องขอบคุณข่าวบันเทิงมั่วๆข่าวนั้นมากนะฮะ ที่วันนี้ทำให้ผมได้ เรียนนิเทศได้ซึ่งมันต่อมาทำให้ผมได้ทำงานที่ผมอยากทำอยู่แทบทุกวันนะฮะ ไปทำงานโดยมีหมิวลิตานั่งอยู่ข้างๆอะไรมันจะดีไปกว่านี้ครับขอบคุณฮะ